บทที่ ยี่สิบห้า คุณผู้ชายที่ปากไม่ตรงกับใจ เมื่อคำพูดของเจียนเย่จบลงบรรยากาศในที่นั้นก็คึกคักอย่างยิ่ง เทียนเทียนที่ยืนอยู่ข้างหลังรู้สึกว่าเธออาจจะเจอผีเข้าให้แล้ว โอ้ไม่สิแม้ว่าเธอจะเจอผีมานานแล้วแต่ตอนนี้เธอกลับรู้สึกว่ามันไร้สาระยิ่งกว่าเจอผีเสียอีก บนสนามหญ้าที่ไม่ไกลออกไปเหล่าภูตผีปีศาจที่มีท่าทางบิดเบี้ยวต่างปรบมืออย่างแข็งทื่อ ท่ามกลางหมอกหนาทึบและกลิ่นเลือดที่ทั้งไร้สาระและน่าขัน ผู้ช่วยหวังยืนอยู่ที่ประตูในช่วงกลางดึกกำลังจัดการประชุมหมู่บ้านสำหรับภูตผีปีศาจและประกาศนโยบายใหม่สำหรับหมู่บ้านว่านฝู ที่สำคัญที่สุดคือ เหล่าภูตผีปีศาจต่างก็ฟังอย่างตั้งใจ ถ้าไม่ใช่เพราะเธอยังรู้สึกเจ็บเมื่อหยิกตัวเอง เธอก็คงสงสัยว่าตัวเองถูกผีหลอกจนเกิดภาพหลอนไปแล้ว จนกระทั่งภูตผีปีศาจทั้งหมดสลายหายไป เจียนเย่ก็เก็บโทรโข่งและเดินเข้ามาอย่างสบายอารมณ์ เทียนเทียนกำลังจะยกย่องความเชื่อมั่นที่ยอดเยี่ยมของผู้ช่วยหวาง แต่ก็เห็นผู้ช่วยหวางปิดประตูอย่างรวดเร็ว แล้ว ขาอ่อนยวบลงนั่งบนเก้าอี้ เจียนเย่หยิบน้ำบนโต๊ะขึ้นมาดื่มพลางตัวสั่นเล็กน้อย ก่อนจะมีแรงพอที่จะหยิบกระดาษเช็ดเหงื่อเย็นๆบนศีรษะร่างกายของเขาทั้งหมดดูเหมือนจะตกใจกลัวอย่างหนัก เทียนเทียน เดี๋ยวนะ ผู้ช่วยหวางที่แท้คุณก็กลัวนี่เอง เทียนเทียนตกใจ แล้วคุณยังกล้าเปิดประชุมอีกเหรอ เจียนเย่ถอนหายใจและวางแก้วน้ำลง กลัวก็กลัวครับแต่งานก็คืองานในเมื่อเป็นพระแล้วก็ต้องเคาะระฆังไปวันๆและในเมื่อตำแหน่งเลขานุการหมู่บ้านนี้มาตกอยู่ที่ผม ผมก็ควรทำตัวเป็นแบบอย่างนี้คือความเชื่อมั่นในอาชีพ เทียนเทียน ผู้ชมในห้องไลฟ์ต่างหัวเราะจนแทบจะบินได้ ความเชื่อมั่นในอาชีพบ้าบออะไรกัน หมู่บ้านว่านฝูก็มีการประกาศเคอร์ฟิวแล้ว ฉันหัวเราะจนแทบจะทุบพื้นในห้องโถงแล้ว ลมแห่งการปฏิรูปพัดมาถึงหมู่บ้านผีสยองขวัญแล้ว ในการหลุดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้แม้ว่าพฤติกรรมของเจียนเย่จะดูไร้สาระ แต่เขาก็รอดชีวิตมาได้อย่างแท้จริง และยังช่วยชีวิตเพื่อนร่วมทีมไว้ด้วย ดังนั้นผู้ชมที่แต่เดิมคิดว่าเขาแค่โชคดีก็เริ่มเปลี่ยนความคิด ถ้าฉันมีเพื่อนร่วมทีมแบบนี้ในหมู่บ้านผู้เล่นมือใหม่ของฉัน ก็คงจะดีไม่น้อย ฉันไม่รู้จะพูดอย่างไรดีแต่เขาทำให้ฉันไม่รู้สึกกังวลอีกแล้วเกี่ยวกับการ์ดของฉัน อ่าฉันก็ด้วย คุณไม่ได้เป็นอยู่คนเดียวนะ ในโลกแห่งฝันร้ายผู้เล่นแต่ละคนจะสุ่มทักษะการ์ดที่แตกต่างกัน บางคนโชคดีที่สามารถสุ่มการ์ดที่มีพลังทำลายล้างสูงตั้งแต่เริ่มต้น บางคนโชคไม่ดีนักที่ได้การ์ดทักษะ และการ์ดยังแบ่งเป็นทองส้มม่วงน้ำเงินขาวซึ่งเป็นการแบ่งประเภทที่แตกต่างกัน ผู้เล่นที่ไม่ได้รับการ์ดทองหรือส้มจะยิ่งกังวลมากขึ้น ความกดดันที่มองไม่เห็นจะมาพร้อมกับผู้เล่นทุกคน ผู้เล่นที่ไม่ได้รับการ์ดที่ดีจะลงดันเจี้ยนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้การ์ดทักษะที่ดีขึ้น พยายามรวบรวมวัสดุเพื่ออัปเกรดการ์ด ทำให้เกิดวงจรที่ไม่มีที่สิ้นสุด การ์ดของฉันก็เป็นการ์ดทักษะไม่มีพลังโจมตีฉันกลัวมากทุกวัน ดูสตรีมเมอร์ทำให้ฉันรู้สึกว่า แม้จะไม่ได้การ์ดโจมตีที่เก่งกาจมากนัก ก็สามารถอยู่รอดได้ ฉันก็เริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับการ์ดของฉันอย่างดีแล้ว เขาทำให้ฉันรู้สึกว่าการ์ดทุกใบมีเหตุผลในการคงอยู่ของมันเอง ห้องไลฟ์คึกคักและได้รับความนิยมอย่างสูง เนื่องจากการแสดงของเจียนเย่ในช่วงค่ำ ระบบแจ้งเตือน ยินดีด้วยจำนวนผู้ชมในห้องไลฟ์ของสตรีมเมอร์ถึง ห้าพัน คนแล้วมีผู้เล่น สามร้อยยี่สิบสี่ คนติดตามห้องไลฟ์ของสตรีมเมอร์ และมีผู้เล่น เจ็ดร้อย คนโหวตให้สตรีมเมอร์ขึ้นสู่จุดสูงสุดของอันดับผู้เล่นมือใหม่ประจำสัปดาห์ ได้รับแพ็กเกจของขวัญสำหรับผู้เล่นมือใหม่ สามารถรับได้หลังจากจบดันเจี้ยน เจียนเย่ที่เดิมทีนั่งอยู่บนเก้าอี้ เมื่อได้ยินคำพูดนี้ก็ประหลาดใจเล็กน้อยในใจ ทำไมจู่ๆถึงมีคนเยอะขนาดนี้หรือว่าทุกคนชอบดูเรื่องราวขององค์การสร้างหมู่บ้านว่านฝูที่สวยงาม ระบบ เสียงอุทานของเทียนเทียนดึงความสนใจของผู้คนกลับมา อาอวี เจียนเย่มองไปยังคนที่ไม่ไกลออกไปซึ่งถูกขวานฟัน คุณแลกคะแนนบางส่วนจากห้างสรรพสินค้าเพื่อห้ามเลือดให้เขาได้เลย ตอนที่ผมรับเขามาผมคลำบาดแผลแล้วไม่ได้บาดเจ็บที่กระดูกแค่เปลี่ยนยาห้ามเลือดและยาประสานแผลก็พอ เทียนเทียนรีบพูด จริงเหรอคะผู้ช่วยหวังที่แท้คุณมีอาชีพเป็นหมอหรือคะ เจียนเย่หัวเราะอย่างมีความสุข ไม่เชิงทั้งหมดครับแค่เกี่ยวข้องกันเล็กน้อย เทียนเทียนแลกไอเทมไปพลางถามอย่างสงสัย ไม่เชิงทั้งหมด หรือว่าคุณเป็นสัตวแพทย์รักษาโรคสัตว์ เจียนเย่กล่าว นิติเวชครับ เทียนเทียน ไม่ว่าจะอย่างไรค่ำคืนนี้ก็ผ่านไปได้อย่างปลอดภัย หลังจากส่งเทียนเทียนและแฟนหนุ่มของเธอกลับไปแล้ว เจียนเย่ก็นอนหลับทันทีเดิมทีเขาคิดว่าจะไปบอกท่านประธานในตอนเช้าว่าเขาจะไปค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสมุดบันทึกในห้องเก็บเอกสาร แต่เขาก็ไม่คิดเลยว่าเมื่อเปิดประตูในตอนเช้า ก็เห็นผู้คนยืนอยู่เต็มข้างนอก ที่ต้าวอที่มีใบหน้าที่มีรอยแผลเป็นและวินอวี ต่างยืนอยู่ที่โถงทางเดินดูเหมือนจงใจรอเขาและใบหน้าของพวกเขาก็ดูไม่ดีนัก เจียนเย่หยุดชะงักมองพวกเขาอย่างรวดเร็วและหัวเราะเบาๆ ทุกคนมาทำอะไรกันแต่เช้าขนาดนี้ครับ ผู้เล่นทีมสำรวจทางโบราณคดีมองหน้ากัน จากนั้นก็สูดหายใจเข้าลึกๆและพูดพร้อมกัน ผู้ช่วยหวังยินดีด้วยที่เข้ารับตำแหน่งเลขานุการหมู่บ้าน เจียนเย่ เขาไม่คิดเลยว่าจะมีคนกลุ่มใหญ่มารวมตัวกันเพื่อฉนองค์การเข้ารับตำแหน่งใหม่ของเขาในตอนเช้า ที่ต้าวอเป็นเดินเข้ามาผู้ช่วยหวังพวกเรารู้เรื่องที่คุณช่วยเทียนเทียนและแฟนของเธอเมื่อคืนนี้แล้วขอบคุณจริงๆนะครับพวกเราก็รู้ว่าคุณเป็นคนใจดีและกระตือรือร้น เจียนเย่กล่าวคำยินดีของทุกคนผมรับไว้แล้วครับถ้าไม่มีอะไรแล้วผมคงต้องขอตัวก่อนท่านประธานน่าจะกำลังรอผมอยู่ เขาหันหลังจะเดินแต่ก็ถูกขวางไว้เจียนเย่รู้ว่าคนพวกนี้ไม่ได้มาแค่เพื่อแสดงความยินดีเท่านั้น ผู้ช่วยหวังทำไมต้องเย็นชาขนาดนั้นด้วยล่ะครับ ที่ต้าวอยื่นแขนใหญ่ของเขาไปวางบนไหล่ของเจียนเย่คุณเทียนเทียนบอกพวกเราแล้วพวกเราถือว่าเป็นผู้เล่นอาวุโสประสบการณ์ในดันเจี้ยนของเราก็เยอะมากเราควรช่วยเหลือซึ่งกันและกันในโลกของดันเจี้ยนนี้จากนี้ไปไม่ว่าจะมีเบาะแสอะไรเราจะแบ่งปันกับคุณมันดีกว่าที่คุณจะต่อสู้เพียงลำพังนะครับ วินอวีก็เดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มใช่ค่ะเมื่อเราทุกคนออกจากดันเจี้ยนนี้แล้วก็สามารถเข้าร่วมองค์กรของเราได้ครอบครัวใหญ่ของเราแข็งแกร่งมากตราบใดที่คุณอยู่ในองค์กรของเราก็เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันเราจะไม่ทอดทิ้งสมาชิกในครอบครัวคนใดคนหนึ่งมีความสุขร่วมกัน เจียนเย่กล่าวมีภัยก็รับเองรอยยิ้มของวินอวีชะงักไปครู่หนึ่งเธอถามผู้ช่วยหวังหมายความว่าอย่างไรคะ ถ้าพวกคุณมีความสุขร่วมกันมีภัยร่วมกันจริงๆทำไมเมื่อคืนนี้เทียนเทียนถึงต้องมาขอความช่วยเหลือจากผม เจียนเย่พูดเบาๆมันน่าขันไม่ใช่เหรอครับ ที่ต้าวอรีบกล่าวนั่นเป็นเพราะพวกเขาไม่ได้จุดโคมไฟพวกเราจุดโคมไฟกันหมดก็เลยหลับไปแล้ว เจียนเย่หัวเราะเบาๆจริงหรือครับ คนกลุ่มที่ยืนอยู่ในโถงทางเดินมีกลิ่นน้ำมันศพติดตัวอยู่ไม่มากก็น้อยแต่วินอวีและใบหน้ามีรอยแผลเป็นที่อยู่ตรงหน้าเขากลับไม่มีกลิ่นเลยแสดงว่าทั้งสองคนนี้รู้ว่าโคมไฟมีปัญหาและมีวิธีพิเศษที่จะหลีกเลี่ยงมันในตอนกลางคืน เมื่อคืนพวกเขาไม่ได้หลับเลยสักนิด แต่กลับปล่อยให้ผู้เล่นคนอื่นในทีมเดียวกันถูกทอดทิ้งโดยไม่ให้ความช่วยเหลืออย่างเห็นแก่ตัวพวกเขาคิดว่าทุกคนเป็นคนโง่หรืออย่างไร ขณะที่เขากำลังคิดอยู่นั้น เทียนเทียนและแฟนหนุ่มของเธอก็ยืนอยู่ข้างหลังที่ต้าวอและวินอวีอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่เทียนเทียนก็รีบพูดขึ้นผู้ช่วยหวังเมื่อคืนเป็นความผิดของฉันกับอาอวีที่ไม่ทำตามกฎไม่เกี่ยวกับพี่อวีและพี่ต้าวอนะคะอย่าโทษพวกเขาเลยค่ะ เจียนเย่มีคนโง่จริงๆด้วยเขาแสดงสีหน้าหมดคำพูดเต็มใบหน้าและกลอกตาผู้ชมในห้องไลฟ์เห็นการแสดงออกของเขาก็หัวเราะออกมา ฮ่าฮ่าฮ่าสตรีมเมอร์จะตลกอะไรขนาดนั้นช่วยไม่ได้จริงๆไม่ควรไปช่วยสองคนนั้นเลย ช่างเถอะผีที่อยากตายก็ยากที่จะห้ามตามความคืบหน้าผู้เล่นหน้าใหม่ที่จุดโคมไฟพวกนี้คงอยู่ได้อีกไม่กี่วันหรอก หลังจากกลอกตาเสร็จเจียนเย่ก็พูดว่าผมคิดว่าคนของคุณก็เยอะพอสมควรแล้วการช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็น่าจะพอแล้วไม่จำเป็นต้องมีผมเพิ่มอีกคนผมเป็นคนชอบอยู่คนเดียวไม่ชอบเข้าสังคมมากนักและตอนนี้ผมเป็นเลขานุการหมู่บ้านแล้วถ้าผมสนิทสนมกับคนอื่นมากเกินไปชาวบ้านอาจจะรู้สึกว่าผมลำเอียงได้โปรดเข้าใจผมด้วยนะครับ ทุกคนลำเอียงบ้าบออะไรกัน เจียนเย่พูดจบก็เดินจากไปโดยไม่สนใจสีหน้าของคนอื่นๆพูดตามตรงเขารู้สึกว่าภูตผีปีศาจนั้นอันตรายแต่ชายที่ใบหน้ามีรอยแผลเป็นให้ความรู้สึกอันตรายยิ่งกว่าบางครั้งจิตใจของผู้คนก็แย่กว่าภูตผีปีศาจเสียอีกไม่ใช่หรือ ห้องทำงานเจียนเย่เคาะประตูคุณชายครับคุณตื่นหรือยังครับท่านประธานล้างหน้าเสร็จแล้วและพูดว่าเข้ามา เจียนเย่ถืออาหารเช้าเข้ามาเมื่อวานคุณดูแลคุณนายผู้เฒ่าคงจะเหนื่อยมากเลยครับตอนเช้าผมเลยบอกคุณป้าจางให้ตุ๋นน้ำซุปให้คุณตอนเที่ยงคุณจะได้ดื่มครับ ท่านประธานตอบรับอย่างไม่ใส่ใจอืม อาหารที่นี่แย่กว่าที่คฤหาสน์ของเขามากแต่ท่านประธานก็ไม่ใช่คนจุกจิกเพราะเขาเองก็เคยลำบากมาก่อนในการสร้างธุรกิจของตัวเอง เจียนเย่กำลังจะวางอาหารเช้าแล้วเดินออกไป แต่ก็ได้ยินท่านประธานพูดว่าตอนกลางวันมาทานข้าวด้วยกันหน่อยนะช่วงนี้คุณก็ผอมลงมาก เจียนเย่หยุดชะงักไม่คิดเลยว่าเจ้านายจะห่วงใยพนักงานขนาดนี้ความประทับใจแอวบเข้ามาในใจเขาพูดว่าขอบคุณคุณชายครับผู้ช่วยหวังคนนี้ไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากจะตั้งใจทำงานเพื่อคุณชายอย่างเต็มที่ครับ ท่านประธานผู้สูงศักดิ์และเย็นชานั่งอยู่บนเก้าอี้มองเขาอย่างรวดเร็วก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอะไรจะตอบแทนเลย เจียนเย่หืมสวรรค์ฉันรู้ว่าไม่มีทางมีอาหารกลางวันฟรีเจ้านายมีงานอื่นจะมอบหมายให้เขาอีกแล้ววิธีของนายทุนมันเยอะจริงๆท่านประธานมองไปที่ดวงตาที่เข้าใจยากของเจียนเย่กอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหงุดหงิดคิดว่าผู้ช่วยหวางนี่มันทึ่งจริงๆเขาพยายามบอกเป็นในขนาดนี้แล้วแต่ก็ยังไม่เข้าใจ คืนนี้มีเทศกาลดอกไม้ท่านประธานพูดเบาๆคุณไปกับผม เจียนเย่สงสัยเทศกาลอะไรครับ ท่านประธานอธิบายให้เขาฟังคุณนายผู้เฒ่าบอกผมว่ามันเป็นเทศกาลดั้งเดิมของหมู่บ้านนี้ในวันนั้นพวกเขาจะเก็บดอกไม้เพื่อส่งต่อความรักและขอพรให้โชคดี เจียนเย่ไม่คิดเลยว่าหมู่บ้านว่านฝูจะมีเทศกาลที่โรแมนติกขนาดนี้แต่ท่านประธานจะมาหาเขาทำไมนี่ไม่ใช่ฉากของพระเอกกับนางเอกหรอกหรือเขาเป็นแค่คนดูแลจะไปรวมวงทำไม และเทศกาลดอกไม้น่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการหาเบาะแส ถ้าเขาไปเองอาจจะสะดวกกว่า เจียนเย่จึงกล่าวว่าคุณชายครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ถูกเชิญไปแต่เทศกาลที่โรแมนติกแบบนี้ผมคิดว่าคุณควรจะถือโอกาสออกไปเดินเล่นดูนะครับไม่แน่ว่าอาจจะได้พบกับโชคชะตาที่พิเศษก็ได้ ท่านประธานขมวดคิ้วผู้ช่วยหวังหมายความว่าอย่างไร ถึงจะเล่นตัวก็ควรมีขีดจำกัดบ้างสิดีมากกล้าที่จะต่อต้านเขาประสบความสำเร็จในการดึงดูดความสนใจของเขาแล้ว ท่านประธานกล่าว ถ้าคุณไม่เต็มใจที่จะไปก็ไม่เป็นไร ตอนกลางคืนของเทศกาลดอกไม้ในหมู่บ้านว่านฝูก็คึกคักมาก คุณไม่ชอบความวุ่นวาย แต่พูดอีกอย่างหนึ่งนะครับคุณชายครับคุณไปเทศกาลดอกไม้คนเดียวไม่มีใครดูแลผมจะสบายใจได้อย่างไร เจียนเย่ตัวสั่นรีบกล่าว โปรดพาผมไปด้วยนะครับ หมู่บ้านว่านฝูไม่ใช่ว่าจะเต็มไปด้วยผีทุกที่ในตอนกลางคืน ถ้าไม่มีท่านประธานที่เป็นเครื่องมือกำจัดผี เขากลัว ท่านประธานมองเขาอย่างเงียบๆด้วยสีหน้าเหมือนจะพูดว่า ฉันรู้ว่าคุณผู้ชายคนนี้ปากไม่ตรงกับใจ เจียนเย่ยิ้มเล็กน้อยใบหน้าสำคัญกว่าชีวิตเขาพูดว่า ถ้าคุณชายไม่รังเกียจก็ดีครับ ท่านประธานพ่นลมหายใจเบาๆ ไปเตรียมตัวซะตอนค่ำผมจะพาคุณไป เจียนเย่ดีใจ ครับคุณชายวันนี้ผมจะไปที่ห้องเก็บเอกสารครับ ครั้งที่แล้วผมเห็นเอกสารของทีมสำรวจทางโบราณคดีที่นั่น ผมคิดว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับของในโกดัง ผมอยากจะไปดูอีกครั้ง ท่านประธานกลับมาดูสูงศักดิ์และเย็นชาอีกครั้ง โบกมือ ไปเถอะ เจียนเย่ได้รับอนุญาตพิเศษก็เดินจากไปอย่างมีความสุข การได้กุญแจห้องเก็บเอกสารมาอยู่ในมือ ทำให้ความคืบหน้าของเนื้อเรื่องของเขาคืบหน้าไปอีกขั้น เขาออกจากลานบ้านและตรงไปยังที่ตั้งของห้องเก็บเอกสารตามความทรงจำ ครั้งนี้ไม่มีภรรยาของช่างไม้มาขวางทาง ดูเหมือนว่าหลังจากมอบห้องเก็บเอกสารให้แล้ว เธอก็ไม่ปรากฏตัวอีกเลย เจียนเย่ผลักประตูเข้าไปและพบว่าที่นี่ก็ไม่มีไฟ พูดตามตรงหมู่บ้านว่านฝูยกเว้นคฤหาสน์ของท่านประธานแล้ว ที่อื่นไม่มีไฟฟ้าใช้เลยเจียนเย่ถอนหายใจ ครั้งหน้าต้องคุยกับท่านประธานเรื่องการจัดสรรงบประมาณเพื่อพัฒนาที่นี่แล้ว ไม่มีไฟฟ้ามันไปไหนไม่ได้เลย ผู้ชมในห้องไลฟ์ได้ยินก็หัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่าจะมีการสร้างหมู่บ้านว่านฝูจริงๆแล้ว ตอนกลางคืนก็จะสว่างไสว ว้าวไซเบอร์หมู่บ้านว่านฝู เลขานุการหวังเริ่มทำงานแล้ว เจียนเย่พกไฟฉายมาด้วยครั้งนี้เขาไม่ได้มองหาวัสดุแต่เริ่มตรวจสอบผนังและประตูอย่างละเอียด ครั้งที่แล้วห้องทำงานของจี้เฟิงอยู่บนผนัง ถ้าไม่ใช่เพราะผีผู้หญิงเขาคงหาไม่เจอ ครั้งนี้เขาจึงมองหาอย่างละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้น ภายในห้องนั้นมืดและเย็นเยือก เนื่องจากไม่มีแสงแดดมานานเสียงฝีเท้าของเจียนเย่ก้องอยู่ในห้องเก็บเอกสารที่ว่างเปล่า ทำให้ห้องที่เงียบสงบจนได้ยินเสียงเข็มหล่นดูน่าขนลุกขึ้นมาเล็กน้อย เจียนเย่ตรวจสอบผนังและพื้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็ยังไม่พบอะไร เขามองไปยังกุญแจในมือและขมวดคิ้ว ไม่น่าใช่สิ เขาพิงผนังนึกถึงรายละเอียดทั้งหมดอย่างระมัดระวัง ถ้าเขาเป็นจี้เฟิงเขาจะสร้างห้องวิจัยไว้ที่ไหน ความคิดมากมายแผ่ซ่านอยู่ในใจของเขา คนที่หาประตูไม่เจอในห้องเก็บเอกสารก็ลงไปนั่งกับพื้น ในห้องเก็บเอกสารขนาดใหญ่เงียบสงบ ราวกับว่ามีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่อยู่ข้างใน ทันใดนั้น เจียนเย่เงยหน้าขึ้นเขาลุกขึ้นยืนและเดินไปยังห้องทำงานของจี้เฟิงที่เคยหาเจอครั้งที่แล้ว ห้องนี้เนื่องจากเคยเข้าไปครั้งหนึ่งแล้วและตรวจสอบแล้วว่าไม่มีอะไร จึงง่ายต่อการมองข้าม ผลักประตูเข้าไป ข้างในยังคงมีเพียงเตียงเก่าๆและโต๊ะที่ผุพังอยู่ เจียนเย่เดินเข้าไปช้าๆเตียงถูกย้ายที่ไปเล็กน้อยซึ่งเป็นที่ที่ผีผู้หญิงเคยกระโดดใส่เขา ตอนนั้นเขาไม่ได้สังเกตมากนักแต่ตอนนี้เขาก้มลงมองใต้เตียง ค่อยๆเคาะพื้น มีเสียงสะท้อนจากไม้กระดานเจียนเย่หัวเราะเล็กน้อยเจอแล้ว เขาเลื่อนเตียงออกไปเล็กน้อยและหยิบไม้กระดานขึ้นมาในที่สุดก็เผยให้เห็นประตูเหล็กที่ปิดอยู่ แสดงว่าเขาอยู่ใกล้ห้องวิจัยนี้มาก่อน แผงระบบเด้งขึ้นมา ความคืบหน้าของภารกิจหลักความลับของหมู่บ้านว่านฝูอัปเดตเป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เจียนเย่หยิบกุญแจออกมาเสียบเข้าไปในรูแล้วบิดก็เปิดออกได้จริงๆ เขาเตรียมไฟฉายไว้แล้วจึงไม่ตกใจเลย ตราบใดที่ผีผู้หญิงไม่มาเขาก็สามารถจัดการได้แต่ก่อนจะลงไปเจียนเย่ก็แลกเสื้อเกราะป้องกันผีมูลค่า ห้าสิบ คะแนนจากห้างสรรพสินค้าซึ่งสามารถป้องกันความเสียหายจากการโจมตีของผีได้หนึ่งครั้ง หลังจากสวมเสื้อเกราะสีดำตัวเล็กแล้วเขาก็เดินเข้าไป บันไดยาวทอดยาวลงไปด้านล่างเมื่อเหยียบลงบนบันไดเหล็กก็มีเสียงดังเอียดอาร์ตซึ่งเป็นลักษณะของสิ่งที่ไม่ได้ใช้งานมานาน เจียนเย่เดินลงมาช้าๆและพบว่าห้องวิจัยนี้มีหลอดทดลองและอุปกรณ์สำรวจที่ดูเป็นมืออาชีพมากมาย เขาเดินไปที่โต๊ะด้านหน้าสุดบนโต๊ะที่เต็มไปด้วยฝุ่นมีซองเอกสารเก่าๆวางอยู่ เจอของแล้ว เจียนเย่ใช้ไฟฉายส่องและค่อยๆแกะเชือกของซองเอกสารออกก็เห็นเนื้อหาด้านใน วันที่ แปดจุดหนึ่งสาม บันทึกการทดลองครั้งแรก ตรวจพบความผิดปกติในเลือดของชาวบ้าน องค์ประกอบของเซลล์แตกต่างจากคนปกติอย่างชัดเจน เขาพลิกหน้า วันที่ แปดจุดหนึ่งสี่ บันทึกการทดลองครั้งที่สอง โครงสร้างของดินในหมู่บ้านมีความผิดปกติ มีแร่ธาตุต่างๆเกินมาตรฐานสงสัยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง เขาพลิกหน้าต่อไป พบว่ามีบันทึกจำนวนมากเกี่ยวกับการสังเกตชาวบ้านและการวิเคราะห์ดินในหมู่บ้าน ทีมสำรวจทางโบราณคดีนี้มาพร้อมกับการเตรียมตัวอย่างชัดเจน พวกเขามีความเป็นมืออาชีพมากจึงสามารถค้นพบความผิดปกติได้อย่างรวดเร็ว หน้าสุดท้ายของเอกสาร วันที่ เก้า เดือน สิบสี่ บันทึกการทดลองครั้งที่ เจ็ดสิบแปด วัตถุในการทดลองมีการตอบสนองที่ผิดปกติ การทดลองจึงถูกยกเลิกผมคิดว่าเราต้องออกจากที่นี่โดยเร็วที่สุด เจียนเย่ขมวดคิ้วเมื่อพลิกมาถึงตรงนี้ซองเอกสารก็จบลง เขาใส่เอกสารกลับเข้าไปในซองในความเงียบสงบของห้องเขายิ้มเบาๆ ทำเหมือนคนโง่เล่นอยู่ได้ ผู้ชมในห้องไลฟ์ยังคงไม่เข้าใจความหมายของเขา เจียนเย่ก็โยนซองเอกสารลงบนโต๊ะ ลายมือไม่เหมือนกันเลยที่นี่ไม่ใช่ห้องทดลองของจี้เฟิง เขาเพิ่งสังเกตเห็นหลังจากอ่านจบ ประการแรกจี้เฟิงมักจะบันทึกสภาพอากาศเมื่อเขียนอะไรบางอย่าง แต่เอกสารนี้ไม่ได้บันทึกสภาพอากาศในแต่ละวัน ประการที่สองแม้ว่าลายมือจะถูกจงใจเลียนแบบ แต่เมื่อมองดูอย่างละเอียดก็จะพบความแตกต่างเล็กน้อย ผู้ชมในห้องไลฟ์ตกตะลึง ให้ตายสิในคู่มือไม่มีบอกไว้เลย จี้เฟิงมีความลับลึกซึ้งมากเขากำลังปกป้องห้องทดลองอยู่เหรอ หมู่บ้านว่านฝูมีห้องวิจัยสองแห่งเหรอเนี่ย ไม่แปลกใจเลยที่ความคืบหน้าของเนื้อเรื่องในดันเจี้ยนนี้อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาโดยตลอด โอ้พระเจ้าสตรีมเมอร์ปลดล็อกเนื้อเรื่องที่ไม่เคยมีมาก่อน เจียนเย่หันกลับมาและเผชิญหน้ากับคนที่รอเขาอยู่ข้างหลัง ผีผู้หญิงในชุดสีแดงจะปรากฏตัวในที่ใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับจี้เฟิง เสื้อผ้าของเธอเป็นสีแดงสดมีเลือดเหนียวเหนียวหยดลงมาเธอกำลังจ้องมองเขาเขมองอพึมพำในปาก เขาอยู่ไหน เขาอยู่ไหน เอาเขามาให้ฉัน เธอเคลื่อนไหวเร็วมาก แม้ว่าเจียนเย่จะพยายามหลบแต่เล็บของเธอก็เกือบจะแทงทะลุตัวเขาได้ โชคดีที่เสื้อเกราะตัวเล็กที่เขาแลกมาล่วงหน้าช่วยเขาไว้ได้หนึ่งครั้ง ต้องใช้เวลาอย่างน้อย สามสิบ วินาทีในการปีนบันได เมื่อเห็นผีผู้หญิงกำลังจะพุ่งเข้ามาอีกครั้ง เจียนเย่กล่าว เดี๋ยวก่อน การเคลื่อนไหวของผีผู้หญิงชะงักไปครู่หนึ่ง เจียนเย่โยนกุญแจห้องเก็บเอกสารในมือให้เธอ เอาไปนี่ให้คุณแล้วนะคราวนี้อย่าตามผมอีกนะ เขาจงใจโยนไปข้างหลังและโยนไปไกลหน่อยเพื่อให้ผีผู้หญิงมองไม่เห็นชัดเจน เธอชอบตามสิ่งที่จี้เฟิงทิ้งไว้ จึงพุ่งไปเก็บโดยไม่รู้ตัว เจียนเย่ใช้โอกาสนี้วิ่งไปที่บันไดทันที ครั้งนี้โชคดีที่กุญแจตกบนพื้นไกลออกไป และติดอยู่ใต้โต๊ะทำให้ผีผู้หญิงต้องใช้แรงมากในการเอามันออกมา ซึ่งทำให้เขาได้เวลาเพิ่มขึ้น หลังจากขึ้นมาจากด้านล่างเจียนเย่ก็ถอนหายใจโล่งอก ในที่สุดก็กำจัดได้อย่างสมบูรณ์แล้ว ไม่มีกุญแจแล้วเธอคงไม่ตามฉันอีกแล้ว คำพูดของเขายังไม่ทันจบ เจียนเย่รู้สึกได้ถึงสัมผัสของวัตถุแปลกปลอมในฝ่ามือทันทีที่เขาเดินออกจากห้อง กุญแจมันกลับมาหาเขาแล้วเมื่อออกจากระยะทางที่กำหนดกุญแจก็จะกลับมาหาเขาโดยอัตโนมัติ ให้ตายสิ เจียนเย่หันกลับไปมองเห็นไม้กระดานใต้เตียงสั่นไหวอยู่ไม่ไกล ผีผู้หญิงกำลังจะตามมาแล้ว เขาบ่นเบาๆและพูดกับระบบเกิดอะไรขึ้นทำไมไอเทมนี้ถึงกลับมาที่ฉันโดยอัตโนมัติ มันทิ้งไม่ได้เหรอ ระบบไม่ได้แกล้งตายในครั้งนี้และตอบว่าใช่ครับเมื่อได้รับไอเทมภารกิจแล้วจะถูกผูกมัดโดยอัตโนมัติเว้นแต่จะถูกผู้เล่นคนอื่นนำไปและก่อนที่ผู้เล่นคนอื่นจะได้รับไอเทมสตรีมเมอร์ไม่ได้รับอนุญาตให้หลอกลวงหรือมอบให้ผู้อื่นไม่เช่นนั้นจะถือว่าผิดกฎ เจียนเย่รู้สึกสติแตกใครจะอยากได้กุญแจผีที่อันตรายแบบนี้อีกคุณคิดว่าคนอื่นเป็นคนโง่เหรอ ระบบก็เงียบไป เมื่อเห็นผีผู้หญิงกำลังจะออกมาจากข้างหลังเจียนเย่ก็รีบวิ่งออกไปข้างนอกยังไม่ทันที่จะวิ่งไปได้ไกลนัก เสียงที่เข้มงวดก็ดังขึ้นจากด้านข้างหยุด เจียนเย่หันกลับมาอย่างสงสัยและเห็นชายที่ใบหน้ามีรอยแผลเป็นยืนอยู่นอกห้องเก็บเอกสาร พวกเขากำลังถูกภรรยาของช่างไม้ขวางไว้ ดูเหมือนจะรอเจียนเย่มานานแล้ว เขาถามอย่างสงสัย มีอะไรเหรอครับ ที่ต้าวอเดินตรงไปที่เจียนเย่ ผู้ช่วยหวังผมพูดตรงๆเลยนะขอยืมกุญแจของคุณหน่อยพวกเราต้องการเข้าไปในห้องเก็บเอกสาร เจียนเย่ เขามองใบหน้ามีรอยแผลเป็นด้วยสายตาที่แปลกๆ ชายที่ใบหน้ามีรอยแผลเป็นคิดว่าเขาไม่เต็มใจ จึงพูดอย่างเย็นชา พวกเราก็เป็นผู้เล่นเหมือนกัน คุณไม่คิดจะช่วยพวกเราหน่อยเหรอ ผู้ช่วยหวังทำไมต้องทำตัวให้มันดูยากด้วยล่ะ ในอนาคตเมื่อออกจากดันเจี้ยนไปแล้ว ยังไงก็ต้องเจอกันคุณไม่คิดว่าคุณคนเดียวจะทำทุกอย่างได้สำเร็จหรอกนะ ผู้เล่นทีมสำรวจทางโบราณคดีคนอื่นๆที่อยู่ข้างหลังก็สนับสนุน ผู้ช่วยหวังคุณจะไม่ให้พวกเราจริงๆเหรอ ไร้สาระน่า พวกเราคนเยอะพลังก็เยอะ เจียนเย่ขยับมุมปากของเขาเขาพูดต่อ ไม่ผมไม่ได้ไม่อยากให้กุญแจนี้กับคุณ แต่กุญแจนี้อันตรายจริงๆ ที่ต้าวอเยาะเย้ย คุณกำลังสงสัยความสามารถของเราอยู่เหรอ ต่อให้มันอันตรายแค่ไหนพวกเราคนเยอะแยะจะกลัวอะไร วินอวีที่อยู่ข้างหลังดึงเขาเบาๆและพูดกระซิบ ผู้ช่วยหวังคนนี้เจ้าเล่ห์มาก ชอบหลอกคนอื่นฉันได้ยินมาว่าเมื่อวานเขาก็หลอกชาวบ้านจนได้เป็นเลขานุการหมู่บ้าน ถ้ากุญแจนี้อันตรายจริงทำไมเขาถึงออกมาได้อย่างปลอดภัย คงไม่อยากให้เรายืมมากกว่า ที่ต้าวอคิดว่ามีเหตุผล ผู้ช่วยหวังช่างลึกลับนักเกือบจะถูกเขาหลอกเสียแล้ว เจียนเย่เห็นเขาจ้องมาที่ตัวเอง จึงจงใจไอเบาๆ ครั้งนี้ผมไม่ได้ล้อเล่นนะพวกคุณต้องเชื่อผม หุบปาก ชายที่ใบหน้ามีรอยแผลเป็นเชื่อตามที่วินอวีบอกอย่างแน่นอน เขามองเจียนเย่ด้วยสีหน้าเยาะเย้ยและภูมิใจ ผู้ช่วยหวังเก็บอุบายเล็กๆน้อยๆของคุณไปได้เลยอย่าคิดว่าความฉลาดเล็กๆน้อยๆของคุณจะหลอกทุกคนได้คุณหลอกคนอื่นได้แต่พวกเราไม่โง่วันนี้กุญแจนี้ผมจะเอาไปให้ได้